สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารของ Leicester City ก่อนอื่นนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานในการทำคลิปต่อไป ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของพวกเราด้วยนะครับ อยากร่วมสนุกตื่นเต้นเร้าใจนะครับ สามารถคลิกลิงก์ข้างล่างใต้คลิปนี้เลยนะครับ เริ่มต้นกันที่ คุณอัยยวัฒน์ร่วมเฮ4ประเด็นหลังเกมเลสเตอร์เบียดแมนซิตี้ชิลโลการกุศล เลสเตอร์ซิตี้นะครับผงาดคว้าแชมป์คอมมูนิตี้ชิลด์ 2021 นะครับหลังเฉือนเอาชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ในช่วงท้ายเกมแบบหวุดหวิด 1-0 จากลูกจุดโทษ แล้วก็เคเลซี่เฮนาโซนะครับเป็นคนสังหารเข้าไปแบบสวยงาม โดยเกมนี้นะครับแจ็คกิลลิตแข้งป้ายแดงของเรือใบนะครับก็ได้ลงสนามด้วยนะฮะแล้วก็ทั้งคู่นั้นเนี่ยก่อนที่จะเจอกันในศึก Premier League อังกฤษในสัปดาห์หน้า และก็นี่คือประเด็นที่น่าสนใจในเกมนี้ครับ เริ่มจากประเด็นที่ 1 ครับแดนกลางเป็นของเลสเตอร์ หลายคนยังจับตาไปที่เจมส์เมดิสันนะครับแต่สำหรับนัดนี้เนี่ยเขาไม่ได้โชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นมากนัก บางทีอาจจะเป็นเพราะว่าข่าวการย้ายทีมกับอาร์เซนอลนั้นหรือเปล่า แต่คนที่มีผลงานน่าประทับใจนั่นก็คือวิลเฟรด เอ็นดีดีผู้ซึ่งเป็นหัวใจในแดนกลางของเลสเตอร์ซิตี้อย่างแท้จริง ซึ่งเกมนี้เนี่ยเขาวิ่งพล่านไปทั่วสนาม หนึ่งในไฮไลท์สำคัญคือจังหวะที่ริยามาเรส เกือบหลุดเข้าไปในเขตโทษ แต่เอ็นดีดีนะครับวิ่งมากดดันจนมาเรสนั้นยิงออกไปไกล เป็นอีกหนึ่งครั้งนะครับที่แข้งไนจีเรียรายนี้โชว์ศักยภาพให้เราได้เห็นแบบเต็มตา 2. เรือต้องซื้อเคน เกมนี้เป๊ป กวาร์ดิโอล่านะครับใช้งานเฟรานตอเรสในตำแหน่งฟอร์ไนส์ซึ่งตัวนักเตะเองนะครับเคยมีผลงานที่น่าประทับใจกับบทบาทนี้ด้วยการซัดแฮตทริกใส่นิโคโซเมื่อฤดูกาลที่แล้ว อย่างไรก็ตามครับการที่เขาแค่แข้งดาวรุ่งวัย7 ปีเนี่ยจึงไม่แปลกใจที่ฟอร์มยังไม่สม่ำเสมอ ซึ่งโดยรวมแล้วนะครับนัดนี้เขาไม่มีโอกาสในการยิงประตูเลยสักครั้งเดียวนะฮะจนถูกเปลี่ยนตัวออกไปในนาทีที่ 74 และก็โอกาสยิงส่วนใหญ่ของทีมนั้นมาจากนักเตะริมเส้นทั้งนั้น เป๊ป กวาร์ดิโอล่าออกมายอมรับตรงๆว่าสนใจแฮร์รี่เคนแต่จริงแล้วการเจรจากับสเปอร์นั้นคงยากลำบากแน่ แต่หลังจากความพ่ายแพ้คอมมูนิตี้ชิลด์นะครับคงทำให้กุนซือผลักดันดีลนี้ให้สำเร็จให้ได้ ต้องรอดูกันต่อไปนะครับว่าเคนจะย้ายทีมหรือไม่ในซัมเมอร์นี้ 3. นัดเปิดตัวกิลลิตช่างน่าผิดหวัง ฟอร์มโดยรวมของแจ็คกิลลิตนะครับอาจจะโดยรวมแล้วเนี่ยยังไม่มีความน่าประทับใจให้สำหรับแฟนเรือใบสักเท่าไหร่นัก แต่ก็ถือว่าลงมีส่วนร่วมกับเกมรุกมากเลยทีเดียว มีการโชว์ทักษะการเลี้ยงบอลจี้กองหลังอยู่บ้าง มีการสร้างโอกาสได้ครั้งหนึ่งด้วย คงต้องใช้เวลาให้กับเขานะครับในการปรับตัวอีกสักหน่อย อย่างไรก็ตามครับกิลลิตถือว่าโชคร้ายเลยทีเดียวที่ชิงแชมป์2ครั้งใน 2 เดือนที่เวมบลีย์สเตเดียม แต่ก็ชวดหมดนะครับทั้งแชมป์ยูโรและก็แชมป์คอมมูนิตี้ชิลด์เรื่อง2เกมนะครับทำได้แค่นั่งตัวสำรอง และก็ถูกเปลี่ยนตัวลงมา หลังจากนี้นะครับคงจะต้องเป็นบทพิสูจน์ของตัวเขาเอง ว่าจะทำให้คุ้มค่า 100 ล้านปอนด์ได้หรือไม่ และ 4 ครับเลสเตอร์ต้องเสริมกองหลัง การบาดเจ็บรุนแรงของเวสลีย์ โฟฟูน่านะครับในเกมอุ่นเครื่องกับบิยาเรอันและก็จอห์นนี่อีแวนปากกำลังตัวเก๋ายังมีการบาดเจ็บทำให้เหลือเซนเตอร์แบ็กแค่ซักลาซุนซูใช้งานเพียงแค่คนเดียว ทำให้แดเนียลอามาตีนะครับต้องลงเล่นแทนแต่ถึงแม้เขาสามารถทำผลงานได้ดีในการป้องกันเกมรุกของแมนซิตี้แต่เชื่อว่าผู้จัดการทีมคงไม่ได้ใช้งานเขาในตำแหน่งนี้ในระยะยาวอย่างแน่นอน ความจริงแล้วนะครับวิลเฟรด เอ็นดีนั้นก็สามารถเล่นกองหลังได้อย่างเช่นเดียวกันแต่ทว่ามันคงดีนะครับถ้าให้เขาเล่นกองกลางที่ถนัด ส่วนจอห์นนี่อีแวนนะครับก็ยังไม่รู้ว่าจะฟิตสมบูรณ์เมื่อไหร่ดังนั้นเลสเตอร์นะครับก็คงต้องหากองหลังเข้ามาเสริมทัพเพื่อให้ขุมกำลังต้องมีตัวเลือกให้มากขึ้นกว่านี้เพราะอย่าลืมนะว่าพวกเขาเนี่ยต้องเล่นยูโรปาลีกอีกหนึ่งศึกด้วย และนี่คือการตัดเกรดแข้งของจิ้งจอกซัดจุดโทษท้ายเกมเฉือนเรือใบนะครับผงาดแชมป์คอมมูนิตี้ชิลด์ครับ เริ่มจากแคปเปอร์สไมเคิล ได้ 6 คะแนนครับเอ็นดีดีได้ 6 คะแนนโซยินซูได้ 7 คะแนน อามาตี้ได้ 6 คะแนนเปเรราได้ 6 คะแนน เมดิสันได้ 5 คะแนนตีละมองได้ 5 คะแนนเบอร์ทรานได้ 5 คะแนนบรานได้ 6 คะแนนเปเรสได้ 6 คะแนน วาดี้ได้ 6 คะแนน ต่อไปครับตัวสำรองครับ อันไบรตันได้ 6 คะแนนดาก้าได้ 6 คะแนนดิเวอรี่ฮอนได้ 6 คะแนนซูมาเร่ได้ 6 คะแนน โทมัสได้ 6 คะแนนอิเฮียนาโซได้ 7 คะแนนครับส่วนคีย์แมนในเกมนี้ต้องยกให้ฮาร์บี้บรานนะครับมีความวูบวาบในการปั้นเกมรุกในครึ่งแรกให้เห็นและก็เจ้าตัวนั้นแทบจะไม่มีส่วนร่วมกับเกมครึ่งหลังเมื่อโมเมนตัมตกอยู่กับแมนซิตี้เจ้าตัวถูกเปลี่ยนออกมาจากสนามในนาทีที่ 79 แทนที่อิเฮียนาโซก่อนที่ดาวยิงทีมชาติไนจีเรียรายนี้จะเป็นคนไล่บีบเพรสซิ่งแดนบนจนเป็นที่มาการไล่จุดโทษและก็เป็นประตูชัยให้ทีมนั้นพังงาดคว้าแชมป์ได้ในท้ายสุดครับ สำหรับข่าวต่อมาโรเจอร์ชมแข้งจิ้งจอกโชว์ความเป็นดาว โรเจอร์นะครับออกมาชื่นชมลูกทีมว่างัดคุณภาพระดับสตาร์ออกมาได้หลังเกมเอาชนะแมนซิตี้ 1-0 คว้าแชมป์คอมมูนิตี้ชิลด์เป็นสมัยที่ 2 ในประวัติศาสตร์สโมสรนะครับ นายใหญ่ทัพจิ้งจอกกล่าวว่าวันนี้มีความรู้สึกที่ยอดเยี่ยมเกิดขึ้นที่นี่นักเตะเลสเตอร์แฟนบอลเลสเตอร์ทีมงานและก็สตาฟทุกคนมาที่นี่เป็นความรู้สึกที่สุดพิเศษมากจริงๆเราต้องการนำสิ่งเหล่านี้เข้าสู่เกมและรักษาความรู้สึกนั้นเอาไว้โชคดีนะครับที่เราได้ทำแบบนั้น คุณต้องได้รับบทเรียนในความกดดันเพราะแมนซิตี้เก่งมากเราแค่มีความคิดว่าตัวเองเป็นรองดังนั้นเมื่อเรามีบอลแล้วนะครับเราต้องแสดงคุณภาพความเป็นสตาร์ของเราและผมคิดว่านักเตะทำอย่างนั้นได้ในวันนี้ สำหรับข่าวต่อมาคลีนแนะแมดิสันอย่าซบอาร์เซนอลรอยคีนยอดอดีตกองกลางกัปตันทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเชื่อว่า เป็นการก้าวถอยหลังลงคลองของเจมส์แมดิสันกองกลางตัวรุกคนเก่งของเลสเตอร์หากเจ้าตัวนั้นตัดสินใจในการย้ายซบอาร์เซนอลจริง ซึ่งตอนนี้นะครับปืนใหญ่ยอมรับว่ากำลังมองหามิดฟิลด์ตัวปั้นเกมและก็แมดิสันนี่แหละคือคนที่ใช่สำหรับเขา แล้วก็มีกระแสข่าวว่าอาร์เซนอลนั้นได้มีการยื่นข้อเสนอ เงินบวกนักเตะให้กับเลสเตอร์ในการพิจารณาสำหรับดีลนี้เพราะไม่พร้อมจ่าย ในการจ่ายเงินสดล้วนๆ60 ล้านปอนด์นะครับตามที่จิ้งจอกนั้นได้เรียกร้องในฤดูกาลนี้นะครับอาร์เซนอลเองเนี่ยก็ไม่ได้ไปเล่นทั่วยุโรปหลังจากที่จบอันดับที่ 8 เมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาเลสเตอร์นะครับก็พลาดในการลุยศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกด้วยนะครับแบบบุดหวิดแต่ก็ได้ถ้วยยูโรปาลีกมาแถมเป็นแชมป์เอฟเอคัพด้วยแต่ก็ยังดีนะครับที่ได้ไปเล่นถ้วยยูโรปาลีกแถมมีดีกรีเป็นแชมป์เอฟเอคัพด้วยด้วยผลดังกล่าวนะครับคีนจึงมองว่าดาวเตะวัย 20 ปีรายนี้ควรที่จะเลือกอยู่กับเลสเตอร์ต่อไปเพราะมันเป็นการเดินถอยหลังมากกว่าหากเจ้าตัวนั้นเลือกซบปืนใหญ่ณเวลานี้นะครับผมไม่คิดว่ามันจะเป็นการก้าวหน้าสำหรับเขาในการย้ายออกจากเลสเตอร์เพื่อไปอยู่กับอาร์เซนอลมันน่าจะเป็นก้าวถอยหลังมากกว่าเมื่อมองกันในปัจจุบันนะครับอาร์เซนอลเป็นสโมสรที่ใหญ่ก็จริงแต่คุณรู้ไหมว่าตอนนี้เลสเตอร์อยู่จุดไหนพวกเขาเนี่ยลุ้นได้แชมป์ลีกฤดูกาลก่อนก็ได้แชมป์ส่วนอาร์เซนอลนะครับไม่มีอะไรเลยเคียนได้กล่าวผ่าน ITV นะฮะฟุตบอลก่อนเกมคอมมูนิตี้ชิลด์เลสเตอร์ดวลกับแมนซิตี้เมื่อคืนวันเสาร์ที่ผ่านมาส่วนด้านอินไรครับตำนานกองหน้าของอาร์เซนอลที่มาร่วมรายการครับได้กระสวนกลับทันควันว่าไอ้ปืนใหญ่จะกลับมาพังงานอีกครั้งในเร็วๆนี้แน่นอนครับเลสเตอร์นั้นเนี่ยเคยได้ทั้งแชมป์ลีกแล้วก็ตอนนี้ก็ได้แชมป์เอฟเอคัพมันเพิ่งเกิดขึ้นในเร็วนี้แต่อาร์เซนอลนะครับกำลังผ่านช่วงที่ยากลำบากเรากำลังกลับมาอย่างแน่นอน และข่าวสุดท้ายครับ โรเจอร์อัปเดตอาการเดี้ยงโฟโฟนา โรเจอร์นะครับเผยว่าเวดดี้โฟโฟนานั้นซึ่งเป็นเซนเตอร์แบ็กดาวรุ่งคนเก่งของทีมจำเป็นต้องพักยาวนะครับมากกว่า 6 เดือนเนื่องจากการบาดเจ็บที่ขาซ้ายรุนแรงกว่าที่คิดโฟโฟนานะครับได้รับบาดเจ็บกระดูกน่องซ้ายเนี่ยหักจากเกมอุ่นเครื่องที่เลสเตอร์นั้นเนี่ยเฉือนเอาชนะบียาเรียน 3-2 นะครับเมื่อวันพุธที่ผ่านมาโดยเจ้าตัวถูกนำส่งโรงพยาบาลทันทีแต่ยังไม่สามารถวินิจฉัยได้ในเวลานั้นเนื่องจากอาการบวมยังหนักที่ข้อเท้าอย่างไรก็ตามครับหลังจากนั้นปากันหลังชาวฝรั่งเศสรายนี้นะครับได้รับเข้าการประเมินเพิ่มเติมซึ่งทำให้รู้ว่าตรงเส้นเอ็นของเขานะครับที่ขาได้รับเสียหายอย่างหนักและก็มีแววว่าต้องพักราวครึ่งปีเป็นอย่างน้อยนะครับเขาต้องรับการผ่าตัดในวันจันทร์นี้หลังจากนั้นนะครับเขาจะลงเล่นไม่ได้จนถึงปี 2022 สำหรับตอนนี้เราประเมินว่าน่าจะนานมากกว่า 6 เดือน เส้นเอ็นตรงกลางที่ขาของเขานี้รับความเสียหายรุนแรงกว่าที่เราคิดโรเจอร์ได้กล่าวนะครับก็ขอให้หายเร็วนะครับเวสลีย์โฟโฟนาครับพวกเราเป็นกำลังใจให้ครับผม นี่ทั้งหมดคือการอัปเดตข่าวสารของ Leicester City ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานในการทำคลิปต่อไปสวัสดีครับ